ยาแคปซูลสตรีเหอซาน มีสรรพคุณบำรุงโลหิต แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ด้วยส่วนผสมจากสมุนไพรธรรมชาติ เช่น โสม อุดมไปด้วยสารซาโปนิน มีคุณสมบัติเป็นอะแดปโตเจน ช่วยลดความเครียด เพิ่มภูมิต้านทาน ปรับสภาพร่างกายให้มีชีวิตชีวา ตังกุย ออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจน ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต มีผลต่อการทำงานของมดลูก ให้ประจำเดือนมาปกติ นอกจากนี้ ยาแคปซูลสตรีเหอซาน ยังมีส่วนผสมของเซกตี บำรุงตับไต ชะลอความแก่ ตือเหลง ลดอาการบวมน้ำและตกขาว รวมถึงสมุนไพรง้อตุ๊ก ห่วยซัว ตังเซียม และอื่นๆ อีกหลายชนิด ที่ล้วนมีคุณสมบัติช่วยปรับฮอร์โมน บำรุงโลหิต และบรรเทาปัญหาสุขภาพต่างๆของผู้หญิง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้หญิงจำนวนมากที่ใช้ยาแคปซูลสตรีเหอซาน ต่างให้การตอบรับถึงผลที่ใช้ว่า สามารถช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือน และทำให้ประจำเดือนมาปกติ ผิวพรรณดูผุดผ่อง กระจ่างใส มีน้ำมีนวล บำรุงร่างกายให้รู้สึกกระฉับกระเฉง ทั้งยังช่วยเพิ่มน้ำหล่อลื่น และบรรเทาอาการต่างๆที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากการลดลงของฮอร์โมนในช่วงวัยทอง สิ่งสำคัญยังไม่มีรายงานถึงผลข้างเคียงใดๆ ทำให้มั่นใจในประสิทธิภาพและความปลอดภัยได้ ซึ่งได้รับการรับรองจดทะเบียนเป็นยาแผนโบราณ จากองค์การอาหารและยาอย่างถูกต้องแล้ว ดูแลใส่ใจผู้หญิงทุกคนให้พบคำตอบของการมีสุขภาพดี คืนสมดุลจากภายในสู่ภายนอกอย่างสมบูรณ์ ยาแคปซูลสตรีเหอซาน แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ บำรุงโลหิต